เพิ่มความสะอาดอย่างล้ำลึกขึ้นไปอีกนะคะ โดยการใช้ไหมขัดฟัน จริงๆ คุณแม่หลายๆ คนก็ถามมาเหมือนกันนะคะว่าเจ้าไหมขัดฟันเนี่ยค่ะคุณแม่คะสำคัญจำเป็นไหมก็จะต้องบอกเลยว่าถ้าลูกของเรานะคะ มีฟันที่ขึ้นชิดติดกันแบบนี้ค่ะ บางทีอะค่ะ มันอาจจะทำความสะอาดได้ค่อนข้างลำบากนะคะ ตรงฟันที่มันชิดติดกัน เราอาจจะเลือกใช้นะคะไหมขัดฟันนะคะ มาทำความสะอาดต่อนะคะ หลังจากที่เราแปรงฟันอย่างน้อย1ครั้งก่อนนอน ก็จะยิ่งเพิ่มทำให้นะคะเนาะฟันของลูกเรานะคะ สะอาดยิ่งขึ้นไปอีก ถามว่าจะเริ่มใช้เมื่อไหร่ ไม่ได้มีเกณฑ์กำหนดที่ตายตัว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าฟันลูกค่ะมันชิดแน่นกันมากเลย สามารถที่จะใช้ไหมขัดฟันให้กับลูกได้เลยนะคะ โอเคไหมก่อน ถ้าเราหาปลูกฝังน้องนะคะ ตั้งแต่เด็กนะคะ น้องก็จะชินนะคะ แล้วก็พอน้องโตไปโตไปนะคะ น้องก็จะสามารถที่จะใช้ไหมขัดฟันได้โดยที่รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ ยุ่งยากอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ที่บ้านแม่โบก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของแบบไหมขัดฟันนะคะ คุณแม่ค่ะ